บทที่ 22 ฟรานซิส แครีหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเล็กๆ เดินคุยกับเพื่อนที่พบกันระหว่างทางมาตามถนนแมเดวิลตรงมายังโบโรดีนแมนชั่น จริงๆนะฟรานซิส ไอ้ตึกหลังนั้นน่ะ มันเหมือนคุกเราดีๆนี่เอง เหลวไหลอีลีน ฉันจะบอกให้ว่าแฟลตนี้น่ะ สบายมาก ฉันโชคดีนะ และคลอเดียก็เป็นคนดีด้วย ไม่เคยมายุ่งวุ่นวายเลย เธอก็ทำงานของเธอไป แฟลตนี่ดีจริงๆนะ อยู่กันสองคนเท่านั้นใช่ไหม ฉันลืมไปแล้ว เอ๊ะ มีอีกคนไม่ใช่หรือ ฮึ่ม ดูเหมือนเธอจะไปแล้ว ค้างค่าเช่าหรือ ไม่ค้างหรอก เรื่องค่าเช่าเรียบร้อย ฉันคิดว่าเธอคงจะไปอยู่กับคู่รักของเธอมากกว่า อีลีนหมดความสนใจ ถ้าไปอยู่กับคู่รักก็เลิกพูดต่อไปได้ คราวนี้ไปไหนมาล่ะ แมนเชสเตอร์ ไปตั้งแสดงให้เอกชนดู ได้ผลดีมาก เดือนหน้าจะไปเวียนนาจริงๆหรือเปล่า คงจะไปแน่ เตรียมการไว้หมดแล้วนี่ คงสนุก ถ้าเผื่อรูปภาพที่เอาไปเกิดถูกขโมยมิแย่หรือ โอ้ย เราต้องประกันไว้หมดแหละ โดยเฉพาะที่ราคาแพงๆ การแสดงภาพของปีเตอร์เพื่อนเธอเป็นอย่างไรบ้างล่ะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไรหรอก แต่บทวิจารณ์ในหนังสือศิลปิน เขาเขียนให้ดีเลยช่วยได้มาก ฟรานซิสเลี้ยวเข้าโบโรดีนแมนชั่น ส่วนเพื่อนเดินต่อไปตามทางที่จะกลับบ้านของเธอ ซึ่งอยู่เลยออกไป ฟรานซิสกล่าวทักทายคนขนของ แล้วจึงขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นที่ 6 เธอเดินฮัมเพลงไปเบาๆ เธอสอดกุญแจไขประตูแฟลต ไฟที่ส่องทางเดินยังไม่ได้เปิด กว่าคลอเดียจะกลับอีกตั้งชั่วโมงครึ่ง แต่ที่ห้องนั่งเล่นประตูเปิดแง้มอยู่ และมีแสงไฟ ฟรานซิสพูดดัง เปิดไฟไว้ตลกดี เธอถอดเสื้อคลุม วางกระเป๋าเสื้อผ้าลงกับพื้น ผลักประตูห้องนั่งเล่นให้กว้างออก และเดินเข้าไป แล้วเธอหยุดนิ่ง ปากอ้าแล้วหุบ เธอแข็งไปหมดทั้งตัว ตาจ้องไปที่ร่างซึ่งเหยียดยาว คว่ำหน้าอยู่ที่พื้น แล้วค่อยๆเหลือบขึ้นมองกระจก และเห็นหน้าตัวเองตกใจกลัว เธอหายใจลึก มึนไปชั่วขณะ แล้วหันหลังกลับ หวีดร้อง สะดุดกระเป๋าที่วางอยู่บนพื้น เธอเตะไปทางหนึ่ง แล้ววิ่งออกจากแฟลตของเธอไปยังแฟลตติดกันและทุบประตู หญิงมีอายุคนหนึ่งเดินมาเปิด อะไรกัน มีคนตายเป็นคนที่ฉันรู้จักด้วย ชื่อเดวิดเบเกอร์ เขานอนอยู่บนพื้น ฉันคิดว่าเขาถูกแทง เขาต้องถูกแทง มีเลือดเต็มไปหมด เธอสะอื้นร้องอย่างเสียสติ มิสเจคอบจับเธอเขย่า แล้วพาไปนั่งที่เก้าอี้ยาว แล้วออกคำสั่ง อยู่เฉยๆนะ จะไปเอาบรั่นดีมาให้ เธอหยิบแก้วมาให้ เอ้า ดื่มเสีย ฟรานซิสจิบบรั่นดีอย่างว่าง่าย มิสเจคอบเดินออกจากประตูแฟลตของเธออย่างรวดเร็ว ไปตามทางเดิน แล้วเข้าประตูที่เปิดอยู่ ซึ่งมีแสงไฟลอดออกมา ประตูห้องนั่งเล่นเปิดกว้าง มิสเจคอบเดินเข้าไป เธอไม่ใช่ผู้หญิงประเภทวี้ดว้ายกระตู้วู้ เธอหยุดยืน ริมฝีปากเม้มสนิท สิ่งที่เธอแลเห็นเหมือนฝันร้าย ร่างชายหนุ่มรูปงามนอนอยู่บนพื้น แขนเหยียดยาว ผมสีน้ำตาลยาวประบ่า เขาสวมเสื้อคลุมกำมะหยี่ เสื้อเชิ้ตขาวโชกไปด้วยเลือด เธอรู้สึกว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่ในห้องด้วย เด็กสาวผู้หนึ่งยืนเบียดฝาอยู่ รูปตลกแผ่นใหญ่ที่แขวนอยู่เบื้องบน ดูเหมือนจะกำลังกระโดดโลดแล่น เด็กสาวผู้นั้นสวมชุดวูลสีขาว ผมสีน้ำตาลอ่อนห้อยอยู่ข้างแก้ม ในมือถือมีด มิสเจคอบจ้องเธอ และเธอก็จ้องมิสเจคอบ แล้วเธอกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ราวกับจะตอบคำถามใครคนหนึ่ง ใช่ ฉันฆ่าเขาเอง เลือดเปื้อนมือหมดเลย ฉันไปล้างมือในห้องน้ำมา แต่ของพรรค์นี้ล้างไม่ออกหรอกนะ จริงไหม แล้วฉันก็กลับเข้ามาในนี้ใหม่ มาดูซิว่าจริงหรือเปล่า มันเกิดขึ้นจริง น่าสงสารเดวิด แต่ฉันเข้าใจว่าฉันคงจะต้องทำ ความตกใจทำให้มิสเจคอบพูดไม่ออก เสียงที่เธอเปล่งออกมาฟังดูตลก จริงๆหรือ ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้ ไม่ทราบค่ะ แต่อย่างน้อยฉันคงทำไปแล้วจริงๆ เขากำลังลำบากมาก เขาตามหาฉัน และฉันก็มา แต่ฉันอยากจะเป็นอิสระจากเขา ที่จริง ฉันไม่ได้รักเขาหรอก เธอบรรจงวางมีดลงบนโต๊ะ แล้วก็นั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่ง เธอกล่าวว่า ไม่ปลอดภัยเลยนะคะ ที่จะเกลียดใครสักคนหนึ่ง ไม่ปลอดภัย เพราะไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งเราจะทำอะไรลงไป เหมือนอย่างหลุยส์ แล้วเธอพูดเบาๆว่า คุณโทรศัพท์ไปบอกตำรวจไม่ดีหรือ มิสเจคอบหมุนเลข 999 อย่างเชื่อฟัง มีคน6 คนอยู่ในห้อง เวลาผ่านไปนาน ตำรวจเดินเข้าเดินออก แอนดรูเรสทาริกนั่งงง เขากล่าวซ้ำๆซากๆว่า ผมไม่อยากจะเชื่อเลย พอได้รับโทรศัพท์ เขาก็มาจากที่ทำงาน มีคลอเดียริสฮอลแลนด์ตามมาด้วย เธอยังคงมีประสิทธิภาพเช่นเคย เธอโทรศัพท์ถึงทนายความ โทรไปบ้านครอสเฮด และโทรไปที่บริษัทตัวแทนซื้อขายบ้าน2 แห่ง เพื่อตามตัวแมรี่เรสทาริก เธอให้ยากล่อมประสาทแก่ฟรานซิสแครีแล้วพาไปนอน แอร์คูล ปัวโรนั่งอยู่ข้างๆมิสซิสโอลิเวอร์บนเก้าอี้ยาว ทั้งสองคนนี้มาถึงพร้อมกับตำรวจ ผู้ที่มาถึงหลังสุดตอนที่ใครๆจะกลับมาอยู่แล้วคือสุภาพบุรุษผมสีเทา กิริยาสงบเสงี่ยม สารวัตรนีนแห่งสกอตแลนด์ยาร์ด ซึ่งพยักหน้าทักทายปัวโร และทำความรู้จักกับแอนดรูเรสทาริก ชายหนุ่มร่างสูงผมแดงยืนอยู่ที่หน้าต่าง มองลงไปยังสนามหญ้า คอยอะไรกันนักหนานะ มิสซิสโอลิเวอร์สงสัย ศพก็เคลื่อนย้ายไปแล้ว ช่างภาพและตำรวจอื่นๆ ก็ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว คงจะคอยตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดนี่เอง ถ้าคุณต้องการจะให้ฉันออกไป มิสซิสโอลิเวอร์พูดอย่างไม่แน่ใจ คุณคือมิสซิสเอเรียตโอลิเวอร์ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ขัดข้อง ผมขอให้คุณอยู่ก่อน ผมรู้ว่ามันไม่น่าอยู่นัก ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย มิสซิสโอลิเวอร์หลับตา นึกถึงเรื่องทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง เด็กหนุ่มที่เธอเรียกว่านกยูง นอนตายอย่างน่าหวาดเสียว เด็กสาวคนนั้นก็ดูผิดไปจากนอร์มาแห่งบ้านครอสเฮดที่เธอเคยพบ นางเอกหนังผีที่ปัวโรตั้งฉายา คราวนี้ดูเธอมีท่าทางสง่างาม แต่แลดูเศร้าและยอมรับชะตากรรม ปัวโรขออนุญาตใช้โทรศัพท์2 ครั้ง ครั้งหนึ่งต่อไปสกอตแลนด์ยาร์ด หลังจากที่คุณจ่าตำรวจสอบถามด้วยความสงสัยแล้ว เขาก็ได้รับอนุญาตให้โทรศัพท์ได้ คุณจ่าพาปัวโรไปยังเครื่องพ่วงในห้องนอนของคลอเดีย เขาหมุนโทรศัพท์จากที่นั่นโดยงับประตูไว้ คุณจ่ามองดูด้วยความสงสัยแล้วบ่นกับลูกน้องว่า เขาบอกว่าไม่เป็นไร หมอนี่เป็นใครกันนะ ตัวเล็กท่าทางประหลาด เป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับ จากหน่วยพิเศษละมั้ง คงไม่ใช่หรอก เขาจะพูดกับสารวัตรนิว ผู้ช่วยของเขาเลิกคิ้ว พอพูดโทรศัพท์เสร็จแล้ว เขาก็เปิดประตูออกมาเรียกมิสซิสโอลิเวอร์ ซึ่งยืนอยู่ในครัวให้เข้าไปหา ทั้งสองนั่งลงบนเตียงของคลอเดียริสฮอลแลนด์ แหม ดิฉันอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มิสซิสโอลิเวอร์พูดอย่างอดรนทนไม่ได้ ใจเย็นๆครับ คุณน่าจะทำอะไรได้ไม่ใช่หรือ ผมทำแล้ว ผมโทรศัพท์ไปหาคนที่ผมควรจะบอก แต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ จนกว่าตำรวจจะสอบสวนขั้นต้นเสร็จไปแล้ว คุณโทรไปหาใครหลังจากที่พูดกับสารวัตรแล้ว พ่อเธอหรือเขาไม่มาประกันเธอบ้างหรือยังไง ถ้าเป็นคดีฆาตกรรม เขาไม่ให้ประกันตัวหรอกครับ ปัวโรพูด ตำรวจแจ้งไปยังพ่อของเธอแล้ว เขาได้หมายเลขจากมิสแครี เธออยู่ที่ไหน เข้าใจว่าคงกำลังประสาทกินอยู่ในห้องมิสเจคอบติดติดกันนี่แหละ เธอเป็นคนมาพบเข้า ดูเหมือนจะตกใจมาก ร้องกรีดวิ่งออกไปจากนี่เลย เธอเป็นนักแสดงไม่ใช่หรือ ถ้าเป็นคลอเดียคงไม่ทำอย่างนั้น ใช่ ผมเห็นด้วย แล้วคุณโทรศัพท์ไปถึงใครล่ะ คนแรกอย่างที่คุณได้ยินแล้ว ผมพูดกับสารวัตรนิวแห่งสกอตแลนด์ยาร์ด เขาจะมายุ่งด้วยละหรือ เขาจะไม่มายุ่งหรอก เขาช่วยผมสืบหลายเรื่อง ซึ่งทำให้แลเห็นเขาเงื่อนขึ้นมาบ้าง อ๋อ อย่างนั้นหรือ แล้วคุณพูดกับใครอีก หมอจอห์น สติลลิงฟลีต ใครกันคะ จะให้มาบอกว่านอร์มาเสียสติและต้องฆ่าคนอย่างนั้นหรือ เขามีคุณวุฒิที่จะให้ปากคำในศาลได้ถ้าจำเป็น เขารู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้างหรือเปล่า รู้แยะทีเดียว เพราะเธออยู่ในความดูแลของเขามาตลอด ตั้งแต่วันที่คุณพบเธอที่ภัตตาคารชามร็อก ใครเป็นคนพาเธอไปหาหมอคนนี้ ปัวโรยิ้ม ผมเองครับ ผมเป็นคนโทรศัพท์นัดหมายกับหมอ ก่อนที่ผมจะออกไปพบคุณที่ร้านอาหารนั้น อะไรนะ นี่หมายความว่าตลอดเวลาที่ดิฉันผิดหวังในตัวคุณ เร่งให้คุณทำนั่นทำนี่น่ะ คุณได้ทำของคุณอยู่แล้วงั้นหรือ คุณไม่เคยบอกดิฉันเลยคุณปัวโร ทำไมคุณถึงเป็นอย่างนี้ ขอเสียทีเถอะ อย่าโมโหโทโสไปเลย ไม่ว่าผมจะทำอะไรอย่างไร ผมมีความปรารถนาดีที่สุดเสมอ ใครๆก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ แล้วคุณทำอะไรอีก ผมจัดการให้พ่อของเธอจ้างผมต่อไป เพื่อผมจะได้ดำเนินการที่จำเป็นในการอำนวยความปลอดภัยแก่เธอได้ คุณหมายถึงหมอสติลลิงวอเตอร์นี่นะหรือ หมอสติลลิงฟลีตครับ ใช่ คุณจัดการได้อย่างไรนะ ดิฉันไม่เคยคิดเลยว่านายเรสทาริกจะจ้างคนอย่างคุณ เพราะเขาไม่ไว้ใจคนต่างชาติเลย ผมเสนอตัวเข้าไปเอง แบบนักแสดงกลเล่นไพ่น่ะ ผมไปหาเขา ทำเป็นว่าได้รับจดหมายเรียกตัวจากเขา และเขาเชื่อคุณหรือ แน่นอน ผมเอาจดหมายให้เขาดู เป็นจดหมายที่ใช้กระดาษจดหมายของสำนักงานเขา และเซ็นชื่อเขาด้วย ถึงแม้นเขาจะบอกว่าไม่ใช่ลายเซ็นเขา แปลว่าคุณเขียนจดหมายนั่นเอง ใช่ ผมรู้ว่ามันจะต้องทำให้เขาเกิดอยากรู้ขึ้นมา และทำให้เขาอยากพบผม ถึงขั้นนี้แล้ว ผมเชื่อมือตัวเอง คุณบอกเขาหรือเปล่า เรื่องหมอสติลลิงฟลีตคนนี้ เปล่า ผมไม่ได้บอกใครเลย มันอันตราย อันตรายต่อนอร์ม่าน่ะหรือ ใช่ เป็นอันตรายต่อนอร์ม่า หรือนอร์ม่าเป็นอันตรายต่อคนอื่นก็ได้ มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างแบบนี้แหละ มาตั้งแต่ต้นแล้ว ข้อเท็จจริงต่างๆที่ได้มา แปลไปได้ทั้งสองทาง ความพยายามที่จะวางยามิสซิสเรสทาริกไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงจังอะไร เพราะเวลาได้ล่วงเลยมาตั้งนานแล้ว ก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น สำหรับเรื่องปืนที่โบโรดีนแมนชั่น และเรื่องรอยเลือดกับมีดสปริงก็เหมือนกัน ไม่มีข้อยุติว่าผลเป็นอย่างไรเลย ทุกครั้งไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร นอร์ม่าไม่รู้เรื่องด้วยสักครั้ง จำไม่ได้บ้าง ลืมไปบ้าง เธอเห็นยากำจัดวัชพืชในลิ้นชัก แต่จำไม่ได้ว่าตัวเองไปใส่ไว้หรือเปล่า ความจำของเธอขาดไปเป็นห้วงๆ ไปทำอะไรมาบ้างก็จำไม่ได้ ฉะนั้นเราจึงต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าที่เธอพูดน่ะ จริงหรือเปล่า หรือเธอกุขึ้นด้วยเหตุผลกลใด เธอเป็นเหยื่อของแผนอุบาทหรือเปล่า หรือเธอเองเป็นตัวการ เธอวาดภาพให้ตัวเธอเองเป็นคนสมองฟั่นเฟือนหรือมีแผนฆาตกรรมอยู่ในใจ แล้วหาวิธีปัดความรับผิดชอบไปจากตัวเอง แต่วันนี้เธอเปลี่ยนไปมากนะ มิสซิสโอลิเวอร์เอ่ยขึ้นช้าๆ คุณสังเกตบ้างหรือเปล่า เปลี่ยนไปทีเดียวไม่กระเจิดกระเจิงเหมือนเมื่อก่อน ปัวโรพยักหน้า เสียงชุลมุนวุ่นวายข้างนอกแฟลตเบนความสนใจของสองคนนี้ไป คุณคิดว่า มิสซิสโอลิเวอร์หยุดพูด ปัวโรเดินไปที่หน้าต่าง มองลงไปที่สนามข้างล่าง เห็นรถพยาบาลแล่นเข้ามา เขากำลังจะขนเอาไปสิท่า มิสซิสโอลิเวอร์ถามเสียงสั่น แล้วพูดต่อด้วยความเวทนา โธ่ถังเจ้านกยูง ไม่ค่อยมีใครชอบอยู่แล้ว ปัวโรพูดอย่างชาเย็น เขาแต่งตัวมาก ยังเด็กอยู่ มิสซิสโอลิเวอร์พูด ผู้หญิงมองแค่นั้นเองนะ ปัวโรเปิดประตูห้องนอน มองลอดออกไป ขอโทษนะ ผมออกไปข้างนอกประเดี๋ยว ปัวโรพูด คุณจะไปไหนนั่น มิสซิสโอลิเวอร์ถามอย่างระแวง ผมเข้าใจว่าคำถามแบบนี้ในประเทศนี้เขาถือกัน ปัวโรชักรำคาญ ขอโทษเธอค่ะ เธอเองแอบดูทางประตูแล้วเดินไปที่หน้าต่าง ดูว่าข้างล่างเขาทำอะไรกัน มิสเตอร์เรสทาริกเพิ่งมา เธอสังเกตเห็นขณะที่ปัวโรกลับเข้าไปในห้องเงียบๆ คลอเดียมาด้วย คุณเข้าไปในห้องนอร์มาได้หรือเปล่าคะ ห้องนอร์มาน่ะ ตำรวจคุมอยู่หมด คุณคงรำคาญแย่ ไอ้ถุงดำๆในมือคุณน่ะ มันอะไร แทนที่จะตอบ ปัวโรกลับเป็นฝ่ายถาม ในกระเป๋าผ้าใบลายม้าของคุณมีอะไรอยู่บ้าง อ๋อ กระเป๋าจ่ายตลาดนะหรือ มีอะโวคาโด2 ลูก ถ้าอย่างนั้นผมขอฝากถุงนี่ไว้หน่อยสิ ถือดีๆอย่าให้ยับนะครับ ผมขอร้อง อะไรน่ะ ของบางอย่างที่ผมอยากพบและได้พบแล้ว เฮ้อ ปัญหากำลังจะคลี่คลายออกแล้ว เขาหมายถึงเสียงที่ดังอยู่ข้างนอก เรสทาริกส่งเสียงดังแสดงความโกรธ คลอเดียเข้ามาโทรศัพท์ ตำรวจเดินไปที่แฟลตข้างๆ เพื่อสอบปากคำฟรานซิสแครีและมิสเจคอบ เสียงคนเดินไปเดินมา แล้วช่างภาพสองคนก็กลับไป สักครู่หนึ่งต่อมา โดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็มีชายหนุ่มร่างสูงผมแดง เดินเข้ามาในห้องนอนของคลอเดีย เขาพูดกับปัวโรโดยไม่ทันเห็นมิสซิสโอลิเวอร์ เธอทำอะไร ฆ่าคนหรือ ใคร คู่รัก ใช่ เธอรับหรือ คล้ายๆอย่างนั้น ไม่เพียงพอ เธอพูดออกมาชัดๆอย่างนั้นหรือ ฉันยังไม่ได้ยินเธอพูดอย่างนั้น ยังไม่มีโอกาสได้พูดกับเธอเลย ตำรวจมองเข้ามาในห้อง หมอสติลลิงฟรีดหรือครับ เขาถาม ตำรวจอยากจะพูดกับคุณหมอครับ หมอสติลลิงฟรีดพยักหน้าและเดินตามออกไป อ้อ หมอสติลลิงฟรีดนี่เอง มิสซิสโอลิเวอร์พูดและพิจารณา ไม่เลว <coughs> โปรดติดตามตอนต่อไป